せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่110ท่านขุนพล ท่านหายดีแล้วจริงๆ นายทหารกล่าวเสียงสั่นเครือ ดวงตาทั้งสองเผยให้เห็นขอบสีแดงเรื่อ ริมฝีปากเม้มเข้าหากันแน่น ราวกับกลั้นน้ำตามิให้ไหลลงมา เอะอะอันใดกัน ข้ายังไม่ตายง่ายๆหรอก กล่าวเช่นนั้นทว่าสองตาของจินเหิงก็คล้ายปรากฏน้ำใสเช่นกัน ผู้อื่นเล่า อยู่ที่กระโจมหลักขอรับ ท่านกุนซือเรียกประชุมด่วน มีเรื่องอะไรกัน จึงต้องรีบประชุมยามนี้ จินเหิงขมวดคิ้ว จะอย่างไร ยามนี้ก็เป็นเวลาที่ตะวันตรงศีรษะ เป็นเวลากินข้าวพักผ่อนของทหาร ตามกฎของค่ายหลินกัง หากมิใช่เรื่องด่วนฉุกเฉินอันใด จะไม่เรียกประชุมพร่ำเพรื่อ หรือละเมิดเวลาเช่นนี้เป็นอันขาด กุนซือเจ้าก็ไม่ใช่คนไม่รู้ความแต่อย่างใด เช่นนั้นก็เหลือความเป็นไปได้เพียงประการเดียว นั่นก็คือมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องหารือโดยเร็วที่สุด นายทหารคนสนิททำท่าอึกอัก มองหน้านายตนเองสลับกับเหลือบมองเด็กสาวอีกสองคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง ด้วยถ้อยคำที่จะกล่าวเป็นงานราชการทหาร จะปล่อยให้บุคคลนอกล่วงรู้ได้อย่างไร มิหนำซ้ำยังเป็นเด็กสาวผู้หนึ่ง นางคือผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าและพี่น้องชาวหลินกังหลายสิบชีวิต ไม่มีสิ่งใดต้องปิดบัง จินเหิงกล่าวสั้นๆทว่าได้ผลดียิ่ง เมื่อนายทหารแปรเปลี่ยนจากสายตาระแวดระวังเป็นความตื่นตะลึง ก่อนจะแทนที่ด้วยความเคารพกึ่งชื่นชมบูชา ขออภัยขอรับ เขาโค้งศีรษะลงต่ำพลางกล่าวขออภัยนางเสียงดัง ก่อนหันมารายงานนายของตนเองอย่างไม่อิดเอื้อนอีกต่อไป พวกมันโจมตียึดหมู่บ้านเขตชายแดนทั้งแถบเป็นที่ตั้งฐานของพวกมันขอรับ ว่าอย่างไรนะ เจ้าพวกลูกเต่าบัดซบ จินเหิงตวาดเสียงดังก้องจนชิงลี่และเสี่ยวซีซึ่งยืนไม่ไกลถึงกับหูอื้อก่อนที่ชายร่างบึกบึนจะพุ่งไปยังด้านหน้าราวกับพายุนายทหารคนสนิทก็คล้ายรู้ทันจึงออกตัวพุ่งตามไปทันท่วงทีเหลือทิ้งไว้เพียงเด็กสาวสองคนที่ยังคงหูอื้อไม่หายชิงลี่หัวเราะหึหึเมื่อเห็นแล้วว่าพ่อลูกสกุลจินคู่นี้ล้วนไม่ต่างกันเลยสักนิด คุณหนูจะไปที่ใดเจ้าคะ ก็ตามไปดูนะสิ เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะขาดตัวละครสำคัญอย่างข้าได้อย่างไร ชิงลี่แย้มยิ้มมีเลศใน ก่อนเดินตรงไปยังทิศทางที่ขุนพลจินเพิ่งพุ่งทะยานไปเมื่อครู่ ภายในกระโจมหลักนั้น บรรยากาศกำลังตึงเครียดได้ที่ทว่าเมื่อพวกเขาหันมาเห็นขุนพลจินเข้า ก็ผงะออกถอยเป็นวงกว้าง ราวกับเขาเป็นตัวเชื้อโรค
พวกเจ้าทำอะไรกัน
จินเหิงขมวดคิ้วแน่นกับกิริยารังเกียจของคนรอบข้าง
ขุนพลจิน ท่านออกมาได้อย่างไรกัน นี่ท่านหายดีแล้วหรือ ข้าก็หายแล้วนะสิ แน่ใจหรือ ข้าได้ยินว่านอนพิษอะไรนั่น แพร่ระบาดสู่ผู้อื่นแล้ว เป็นเรื่องใหญ่เชียวนะ เจ้ากลับไปพักผ่อนก่อนก็ได้
ขุนพลจินหายดีแล้ว ข้าเพิ่งตรวจอาการเขาเมื่อครู่นี้เพื่อความแน่ใจ ชิงลี่ก้าวเข้ามาด้านใน พร้อมด้วยการยืนยันว่าจินเหิงหายขาดแล้ว ชายวัยกลางคนจึงพยักพเยิดคางขึ้นสูง
เห็นหรือไม่ พระชายารองบอกว่าข้าหายดีแล้ว
ชิงลี่นึกขันกับท่าทีราวกับเด็กชายของขุนพลจินที่คงอายุเหยียบเลข 5แล้ว ก่อนจะชะงักกับสายตาเย็นเยียบของสามีที่หันมาจ้องเธออย่างคาดโทษ นางร้ายสาวพันนึกขึ้นได้ว่าเพิ่งรับปากกับเขาว่าจะไม่ไปกระโจมแพทย์ทหาร หากไม่มีเขาหรือหานตรงไปด้วย ชิงลี่อยากใส่เกียร์ถอยหลังทว่าเธออยากรู้สถานการณ์เผื่อสามารถออกความคิดเห็นหรือช่วยแบ่งเบาอะไรได้บ้างก็ยังดี จึงทำใจกล้าเดินเข้าไปยืนยิ้มสู้เสือข้างกายชายหนุ่มอย่างเงียบเชียบ
ถกเถียงกันพอหรือยัง
เจ้าหมิ่นฉายซึ่งนั่งอยู่ประจำหัวโต๊ะนั้นกล่าวเสียงต่ำจนนายทหารทุกคนนั่งหลังตรงแนวด้วยความละอายใจทว่าสองตาก็เหลือบมองหยวนเย่ชิงเป็นเชิงว่าเด็กสาวอยู่ประชุมด้วยเหมาะสมหรืออย่างไรเรื่องนี้ก็หาได้เกี่ยวข้องกับพิษแต่เป็นเรื่องการทหารล้วนๆชิงลี่เองก็รับรู้ถึงบรรยากาศและสายตากดดันรอบด้านแต่ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหน้าด้านหน้าทนยืนอยู่ข้างกายไปจิ้งต่อไป
เอาล่ะ ตกลงว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรกันแน่
เจ้าหมิ่นฉายเอ่ยขึ้นทุกคนจึงเลิกใส่ใจสตรีเพียงคนเดียวที่อยู่ในกระโจมแล้วกลับมาถึงเรื่องสำคัญ
เมื่อคืนนี้พวกนอกรีตเข้าบุกยึดหมู่บ้านแถบชายแดนแล้วใช้ตั้งเป็นฐานของพวกมันขอรับทหารของค่ายหลินกังที่ประจำอยู่แถวนั้นรวมถึงชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ต่อต้านถูกสังหารจนสิ้น
ทุกคนได้ยินดังนั้นก็แสดงสีหน้าเกลียดชังอย่างปิดไม่มิดออกมานึกรังเกียจการกระทำต่ำช้าที่รังแกได้แม้แต่ชาวบ้านตาดำๆของพวกมัน
เป็นความผิดของข้าเองที่ส่งทหารไปประจำที่หมู่บ้านแถบนั้นน้อยเกินไป จึงเกิดเหตุเช่นนี้ได้
ขุนพลจิ่นยอมรับความผิดอย่างไม่มีข้อแม้ เป็นเพราะเขาชะล่าใจ เพราะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี้ และสำรวจความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถบชายแดนนั้น เขาเห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างมีไมตรีต่อกัน ไม่เคยมีรายงานว่ามีชาวบ้านคนใดถูกพวกมันทำร้ายแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งในสถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ ผู้ที่พวกมันจะลงมือก็มีเพียงทหารอย่างพวกเขาเท่านั้น อันที่จริง เจ้าหมิ่นฉายและคนอื่นๆ ก็รู้ว่าตลอดมา หมู่บ้านแถบนั้นมีท่าทีเป็นมิตรกับฝั่งโน้น ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าพวกมันจะใช้กำลังเข่นฆ่าชาวบ้านอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ การที่ขุนพลจินตัดสินใจส่งทหารไปประจำการเพียงน้อยนิด ก็ไม่นับว่าเป็นการตัดสินใจที่ย่ำแย่จนเกินไป แต่กระนั้นก็ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่ออยู่ดี อย่างไรก็ต้องลงโทษตามกฎทหาร
ขุนพลจิน หากเสร็จสิ้นการประชุม ให้ท่านไปรับโทษตามกฎค่ายทหาร30ไม้ ขอรับ
หลังจากนั้นพวกเขาก็หารือกันต่อเรื่องสถานการณ์ที่เริ่มตึงเครียดขึ้นทุกที มีทหารคนหนึ่งเสนอให้ยกกำลังบุกเข้าไป ทว่ายังมีหลายคนเสียงค้าน เพราะยังติดที่ไม่รู้ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามมากเพียงพอ ทั้งจำนวนชนเผ่าที่ยินยอมเข้าร่วมต่อต้าน ทั้งฝีมือและความร้ายกาจที่แท้จริงของพวกมัน ยามนี้พวกเขาจึงไม่ต่างจากแมลงวันไร้หัวเท่าใดนัก เพราะไม่ว่าจะส่งทหารสอดแนมไปกี่ชุด ก็ล้มหายตายจากอย่างน่าอนาถทุกครั้งไป ทุกท่านลืมสิ่งใดกันไปหรือไม่
พระชายารองยวนหมายถึงสิ่งใด พวกเราลืมอะไรอย่างนั้นหรือ
ก็เรื่องพิษกร่อนใจอย่างไรเล่า ชิงลี่กล่าวเตือนสติพวกเขาว่ายังมีเรื่องที่เคยมีคนส่งโต๊ะไม้เคลือบพิษกร่อนใจเข้ามาในห้องนี้ ทุกคนลืมกันไปแล้วหรือไง ทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเลยล่ะ
ท่านเป็นคนบอกเองไม่ใช่หรือ ว่าพิษชนิดนี้หากไม่ได้รับต่อเนื่อง ส่วนที่ตกค้างในร่างกายก็จะสลายหายไปเองภายใน1 เดือน
ข้าไม่ได้หมายถึงเรื่องผลข้างเคียงของพิษ ข้าหมายถึงตัวผู้บงการเล่า พวกเขาคงไม่ใช่แค่เปลี่ยนโต๊ะตัวใหม่ก็พอใจแล้วใช่หรือไม่
อ๋อ
นายทหารหน้าเหลี่ยมกำลังจะอ้าปากตอบ ทว่าคล้ายนึกขึ้นได้กลางคันว่าเป็นเรื่องสำคัญพอสมควร สามารถบอกเล่าให้สตรีฟังได้ด้วยหรือ เขาเหลือบมองตาผู้บัญชาการเจ้า ไม่คาดว่าชายหนุ่มตรงที่นั่งหัวโต๊ะจะเป็นคนกล่าวข้อมูลสำคัญทั้งหมดนั้นขึ้นมาเอง
พลทหารผู้ที่จัดการนำเข้าเครื่องเรือนในค่ายหลินกังนั้นป่วยตายไปแล้วหลายเดือนก่อน ทั้งยังไม่พบข้อมูลครอบครัวของเขา จึงไม่สามารถสืบสาวต่อได้ ยามนี้ข้าส่งคนไปคอยจับตามองช่างไม้ทุกคนในร้านทำเครื่องเรือนที่เป็นผู้ประกอบโต๊ะไม้ตัวนั้น แต่ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวผิดปกติใด
ชิงลี่ลอบดีใจ จากการกระทำทั้งหมดนั้น คนลงมือจะต้องเป็นคนที่ลงมือเด็ดขาด แต่เจ้าตัวคงเป็นคนไม่รอบคอบเท่าที่ควรนัก เมื่ออีกฝ่ายทิ้งร่องรอยเอาไว้มากมาย พูดง่ายๆคือ จะต้องเป็นบุคคลที่ฉลาดแต่ไม่เฉลียว ดังนั้นแผนการที่เธอคิดเอาไว้น่าจะได้ผล โต๊ะไม้ตัวนั้นอยู่ที่ใด พวกท่านคงยังไม่ได้ทำลายมันไปแล้วใช่หรือไม่ ชิงลี่เงยหน้าขึ้นถาม ดวงตาสุกใสเปล่งประกายวาววับ ดูแล้วเจ้าเล่ห์แสนกล
ข้านำไปเก็บไว้ที่ค่ายสำรอง
นายกองสีเอ่ยขึ้น อันที่จริง วันนี้เขาก็ตั้งใจจะถามเด็กสาว เรื่องวิธีการทำลายโต๊ะเคลือบพิษกร่อนใจตัวนั้นอยู่พอดี ด้วยเขากลัวว่าหากนำไปทิ้งที่อื่นจะเป็นอันตรายต่อชาวบ้าน กระนั้นพอจะทำลาย หากกระทำผิดวิธีจะเป็นการทำให้พิษตกค้างอยู่ในค่ายไปเสีย กระนั้นเจ้าหมิ่นฉายเห็นสีหน้าแววตาเด็กสาว ก็พอจะรู้ได้ว่านางคงมิได้คิดถามถึง เพื่อที่จะให้ทำลายโต๊ะตัวนั้นทิ้งเป็นแน่ จึงเอ่ยถามขึ้น
เจ้าตั้งใจจะนำโต๊ะตัวนั้นไปทำอะไรกัน
ฝ่ายนั้นอุตส่าห์ส่งเหยื่อล่อปลาชั้นดีมาให้เราถึงที่ จะทิ้งไปเสียเฉยๆได้อย่างไรกันเล่า ในเมื่อกระต่ายไม่ยอมออกจากโพรง เราก็ย่อมต้องใช้อาหารล่อมันออกมา
ได้อย่างไร ใช้วิธีสับขาหลอกชั้นต่ำเช่นนี้ แล้วพวกเราจะต่างอะไรกับพวกชนเผ่าไร้อารยธรรมพวกนั้น
นายทหารหน้าเหลี่ยมกล่าวแข็งทื่อ เมื่อรวมเข้ากับคิ้วหนาเตอะคู่นั้น และคำพูดเมื่อครู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้เขาดูซื่อตรง จนค่อนไปทางซื่อบื้อ ชิงลี่โมโหจนปวดศีรษะจี๊ด เมื่อเห็นว่าไม่เพียงนายทหารคนนั้น ยังมีอีกหลายคนในกระโจมที่พยักหน้าเห็นด้วยถามจริง ศักดิ์ศรีมันกินได้ หรือมันช่วยป้องกันพวกเขาจากพิษร้ายของศัตรูได้อย่างนั้นหรืออย่างไร ถึงยึดถือบูชามันขนาดนี้ แทนที่จะนึกถึงชีวิตเหล่าพี่น้อง ที่สูญสิ้นกันไปอย่างเปล่าๆปรี้ๆ กลับมามัวคำนึงถึงวิธีการว่าใครต่ำต้อยใครสูงส่งกว่าใคร บอกตามตรงว่าเธอโมโหขึ้นมาแล้วอย่างแท้จริง ไปจิ้งเห็นนางมารน้อยข้างกายเงียบไป ดวงตาที่กลมโตเป็นนิด เปล่งแสงประกายวาววาบเอาเรื่อง ก็รู้ว่าบัดนี้นางเริ่มเดือดดาลขึ้นมาแล้ว ชิงลี่ลุกพรวด จนทหารทุกนายหันมามองด้วยความตกใจ เธอในเวลานี้เห็นช้างตัวเท่ามดไล่กว่าสายตาวาวเรื่อด้วยไฟคุกรุ่นมองแต่ละคนพลางเค้นเสียงเอ่ย ยามที่ทหารแต่ละคนออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูพวกท่านคิดหรือว่าสิ่งที่อยู่ในหัวพวกเขาคือการคำนึงถึงว่าวิธีการใดชั้นต่ำหรือสูงส่งวิธีการใดจึงจะได้รับการยกย่องเชิดชูหลังจากเขาสู้จนตัวตายไปชิงลี่เม้มริมฝีปากแน่น ไม่มีทางเป็นอันขาดสิ่งที่พวกเขาคิดย่อมมีเพียงอย่างเดียวรอดชีวิตเสียงใสกดลึกเน้นช่วงคำสุดท้ายหวังให้มันแทรกลงไปในสมองแข็งกระด้างยิ่งกว่าหินแกรนิตของเหล่าทหารยศใหญ่ที่คลั่งไคล้ศักดิ์ศรีทั้งหลายในที่นี้ ต่อให้พวกท่านคิดค้นวิธีการชั้นสูงที่สุดมาต่อกรกับศัตรูแต่ทหารตายเกลื่อนมันจะมีประโยชน์อะไรกันเล่าพวกท่านไม่เห็นทหารสอดแนมทั้ง10นั่นหรือในเมื่อเรามีวิธีที่จะป้องกันก่อนที่มันจะเกิดขึ้นได้แล้วใหญ่จึงไม่ทำเพียงเพราะแค่มันเป็นวิธีการชั้นต่ำไม่น่ายกย่องเชิดชูเพียงเท่านี้นะหรือชิงลี่ย้อนถามเสียงสูงดวงตาลุกโชนเปี่ยมด้วยพลังจนทหารหลายนายไม่อาจสู้สายตาได้ ข้าจะบอกให้ว่าสวรรค์ประทานโอกาสมาให้พวกท่านแล้วข้านี่ไงข้าที่อยู่เบื้องหน้าพวกท่านนี้คืออาวุธลับที่พวกท่านจะใช้ต่อกรกับพวกมันได้ข้าเชี่ยวชาญพิษร้ายนอกจากจะถอนพิษแล้วข้ายังปรุงพิษได้อีกด้วยใหญ่พวกท่านจึงไม่ใช้ข้าเล่าภายในกระโจมเงียบกริบทหารทุกคนต่างตื่นตะลึงมองเด็กสาวตัวเล็กบางที่ยามนี้ยืนเบื้องหน้าพวกเขาพลางตบอกตนเองและเอ่ยอย่างฉาดฉานมาดมั่นอย่างถึงที่สุดว่าตัวนางคืออาวุธลับพริบตานั้นร่างเล็กของเด็กสาวผู้หนึ่งกลับดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาทันตาเห็นน้ำเสียงใสดุจกระดิ่งเงินก็คล้ายจะสะท้อนก้องลึกลงไปในจิตใจอันห้าวหาญของพวกเขา
ข้าเห็นด้วยกับนาง ยามนี้เราตกเป็นรองฝ่ายนั้นทั้งยังสูญเสียทหารสอดแนมมากเกินไปแล้วไม่ควรคำนึงถึงวิธีการชั้นต่ำชั้นสูงในเวลานี้
เจ้าหมิ่นฉายเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกทรงพลังหลังจากนั้นทหารในกระโจมก็พากันเอออพยักหน้าขึ้นลงเห็นดีเห็นงามกับคำพูดของเจ้าหมิ่นฉายราวกับไม่ได้เพิ่งพูดค้านเธออย่างเต็มที่ก่อนหน้านี้ท่าทีของพวกเขาทำเอาชิงลี่เข็นเขี้ยวเขียวฟันทั้งที่เป็นข้อเสนอของเธอแท้ๆแต่พอออกจากปากของเจ้าหมิ่นฉายกลับได้ผลคนละเรื่องกับตอนที่ออกจากปากเธอเลยนางร้ายสาวตวัดสายตาขุ่นเคืองมองทหารสองมาตรฐานพวกนั้น
เช่นนั้นแล้ว แม่นางชิงผู้เป็นอาวุธลับ มีแผนการใดจะเสนอหรือไม่
เจ้าหมิ่นฉายหันมาเอ่ยกับเธอ ชิงลี่นิ่งไปนิด ท่านอ๋องหนุ่มที่นั่งเงียบข้างกายเธอโน้มกายมาด้านหน้า บดบังเจ้าหมิ่นฉายจนมิด เขาเอื้อมมือมากุมมือเธอ
ลี่เอ๋อ เจ้าพูดมาเถิด ทุกคนในที่นี้ล้วนพร้อมจะรับฟังเจ้าแล้ว
เขาพูดเช่นนี้ยิ่งเสริมให้เห็นว่านางล้วนมีฐานใหญ่คอยสนับสนุน ชิงลี่มั่นใจขึ้นก่อนจะอธิบายแผนการอย่างคร่าวๆที่เธอคิดว่าเหมาะสมสำหรับการหลอกล่อพวกมันออกมา กล่าวมาถึงตรงนี้บุรุษทั้งหลายพลันดวงตาสว่างวาบเข้าใจสิ่งที่เด็กสาวต้องการจะสื่อถึงและเมื่อไม่มีใครคิดค้านอีกพวกเขาจึงเปลี่ยนมาเริ่มระดมความคิดช่วยกันเติมช่องโหว่ของแผนการแทนชิงลี่ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่แม้จะเหนื่อยใจแทบตายและต้องรวบรวมพลังงานในร่างมาเกือบทั้งหมดเพื่อโน้มน้าวเต่าทั้งหลายนี้แต่ก็คิดในแง่ดีว่าอย่างน้อยเหล่าทหารหน้าดำคล้ำทั้งหลายก็ไม่ได้สมองทึบบ้าศักดิ์ศรีจนเกินเยียวยาเมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยจึงเลิกประชุมทว่าระหว่างที่ชิงลี่กำลังจะหมุนกายเดินออกไปพร้อมไปจิ้งก็ต้องเผยสีหน้าแปลกใจเมื่อจิ่นเวยหงก้าวขึ้นหน้ามารั้งตัวเธอไว้
ช้าก่อน พระชายารอง
คุณชายจิน ชิงลี่หันมายิ้ม พยายามเบนสายตามองจุดอื่นที่ไม่ใช่ริ้วบาดแผลบนใบหน้าของเขา ด้วยกลัวจะหลุดหัวเราะเผยพิรุธออกไป
ขอบคุณที่ช่วยรักษาบิดาของข้าจนหายดี แล้วก็ ขอโทษด้วย
ชายหนุ่มเอ่ยตะกุกตะกักบ่งบอกว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาคุ้นเคยเท่าใดนักชิงลี่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับเลิกคิ้วเพราะเธอคิดว่าสองคำนี้เป็นสองคำสุดท้ายที่คิดว่าจะได้ยินจากปากคนถือดีอย่างจิ่นเวยหงเลยทีเดียว เรื่องขุนพลจินท่านไม่ต้องคิดมากหรอกอย่างไรก็เป็นสิ่งที่ข้าต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลืออยู่แล้วว่าแต่ท่านขอโทษข้าเรื่องใดกันชิงลี่ทำหน้าตาไขสื่อไม่รู้ไม่ชี้เจตนาทำให้อีกฝ่ายลำบากใจมากกว่าเดิมเพื่อเป็นการเอาคืนเล็กๆน้อยๆแม้ว่าอันที่จริงสามีจะทบต้นทบดอกให้เธอเรียบร้อยแล้วก็ตามอ้ำอึ้งอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดชายหนุ่มก็กล่าวออกมาเสียงดังฟังชัด
เรื่องที่ข้าเสียมารยาทกับท่าน อีกทั้งเรื่องที่ตลาดครั้งก่อนด้วย
นางร้ายสาวเลิกคิ้วขึ้นสูง อ้อ ยามนี้ท่านเชื่อแล้วใช่หรือไม่ ว่าที่ม้าท่านเกิดบ้าคลั่งขึ้นมาครานั้นมิใช่ฝีมือของข้า ชิงลี่หัวเราะในลำคอ อดโมโหไม่ได้ เมื่อนึกไปถึงว่าเธอต้องประโคมยาล้ำค่าเข้าไปตั้งเท่าไหร่ กว่าที่รอยบาดตรงคอจะจางลง จนแทบมองไม่เห็นได้ จินเวยหงเห็นดังนั้น ก็รู้ว่าเด็กสาวจำเหตุการณ์ในตลาดได้แม่นมั่น อีกทั้งยังไม่วางความขุ่นเคืองลง ก็ให้ร้อนตัวอธิบายรัวเร็ว
ก็ยามนั้นข้าเพิ่งถูกเด็กสาวหน้าตางดงาม อายุรุ่นราวคราวเดียวกับท่าน ใช้พิษเล่นงาน ทั้งยังใช้มารยาร้อยเล่ห์เล่นละครตบตาได้ร้ายกาจไม่ต่างจากท่านที่ตลาดในวันนั้น เมื่อรวมเข้ากับม้าที่เกิดอาการเตลิด เช่นนั้นแล้วข้าจึงคิดไปว่าท่านเป็นพวกเดียวกับนางมารพวกนั้นน่ะสิ
จนถึงทุกวันนี้จินเวยหงก็ยังคงนึกคาใจไม่หาย ที่ตนยังหาสาเหตุมิได้ ที่ม้าศึกสายพันธุ์ดีพวกนั้นเกิดบ้าคลั่งขึ้นมากระทันหัน ชิงลี่มุ่นหัวคิ้ว แก้มกระตุกกึกกึก นึกตะหงิดกับประโยคที่เหมือนรวมทั้งคำชม และคำด่าทอเอาไว้ด้วยกันของจินเวยหง สรุปแล้วมันจะชมว่าเธอสวย หรือจะด่าว่าเธอมารยาสาไถกันแน่เนี่ย ไม่ทันที่นางร้ายสาวจะได้อ้าปากพูดอะไร ท่านอ๋องหนุ่มที่ยืนเงียบมาตลอด ก็ก้าวขึ้นมาด้านหน้า วางมือไว้บนไหล่เธอแผ่วเบา แล้วเอ่ยขึ้นแทน
คุณชายจินไม่ต้องกังวลมากไป ภรรยาของข้าหาใช่สตรีใจแคบ คิดเล็กคิดน้อย เรื่องราวหนหลังที่ผ่านมาแล้ว ก็ให้แล้วกันไปเถิด อย่าได้รื้อฟื้นขึ้นมาอีกเลย
จินเวยหงมองมือใหญ่บนไหล่เล็กบาง แสดงความเป็นเจ้าของชัดเจน ก็พลันเข้าใจทันทีว่าสิ่งที่จิ้งอ๋องต้องการจะบอกเขาที่จริงแล้วมิใช่ อย่ารื้อฟื้นเรื่องเก่าขึ้นมาให้ลำบากใจกันทั้งสองฝ่าย แต่เป็นอย่าหาเรื่องมาเข้าใกล้เมียข้าเสียมากกว่า อ้อ ใช่ใช่ เรื่องมันนานแล้ว ข้าไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้นเช่นนั้น ชิงลี่รีบฉีกยิ้มจบบทสนทนาอย่างรวบรัด เนื่องจากสัมผัสได้ถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ออกมาจากร่างสูง ซึ่งยืนแนบชิดติดหลังเธออยู่ในขณะนี้
เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน
ยังดีที่จินเวยหงรู้การควรมิควร เขาเพียงผงกศีรษะแล้วเอ่ยลาง่ายๆ จนชิงลี่นึกกราบคารวะขอบคุณสามทีอยู่ในใจ เมื่อในกระโจมเหลือเพียงสองสามีภรรยา แทนที่จะเป็นบรรยากาศหวานชื่นคืนสุข กลับปรากฏเพียงลมหนาววังเวงที่ชวนให้นางร้ายสาวขนหัวลุก
ที่แท้เจ้ายังจดจำเหตุการณ์ของคุณชายจินได้ดีถึงเพียงนี้
อุ้ย มาแล้วดอกที่หนึ่ง ชิงลี่หนาวเหน็บไปทั้งกาย เมื่อโดนสามีปลายตามอง พร้อมพูดเสียงสะบัดเล็กน้อย ข้าจดจำเขาได้ เพราะเขาทำให้ข้าเสียโฉมตั้งหาก ไม่ใช่ว่าประทับใจจึงจดจำได้เสียหน่อย ชิงลี่หันมาทางไปจิ้ง เธอเอนตัวไปเกาะแขนออดอ้อนเอาใจ บุรุษที่ประทับกลางใจข้าจนไม่อาจลบเลือนได้คือ บุรุษผมสีเงินในงานมู่หลันผลิบานตั้งหาก แม้จะรู้ว่านางมารน้อยอาจพูดเพียงเพื่อให้เขาคลายความหึงหวงลงเท่านั้นทว่าอารมณ์หงุดหงิดก่อนหน้าก็สลายหายไปอย่างง่ายดายราวกับกลุ่มหมอกควันที่ถูกลมพัดผ่าน กลับที่พักกันเถิด ประเดี๋ยวข้านวดให้ดีหรือไม่ ชิงลี่รีบออดอ้อนเอาใจ เมื่อเห็นเขาคลายท่าทีลง ท่านอ๋องหนุ่มมองดวงหน้าเรียวของภรรยาตัวน้อย ที่มักใส่ใจเขาเสมอ และพยายามทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น พลันความรู้สึกอบอุ่นอ่อนหวาน จึงผุดขึ้นกลางใจ ริมฝีปากบางเฉียบยกขึ้นเป็นรอยยิ้มงดงามบาดตา ซึ่งมีเพียงเธอคนเดียวที่มีโอกาสได้เห็นมัน ชิงลี่ถึงกับตาพร่าแทบละลายกลายเป็นของเหลวไปกองกับพื้น เมื่อเห็นรอยยิ้มของสามี โดยยังไม่ทันได้รับคำตอบจากอีกฝ่าย นางร้ายสาวพลันคว้าหมับเข้าที่มือใหญ่ หรี่ตาลงหมายมาดกับตัวเองในใจ ประเดี๋ยวบ่าวจะนวดให้ทั่วทั้งตัวเลยเจ้าค่ะ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ